อย่างเงี้ยเหรอ
ใส่ที่ใส่คนกล้วยเราก็จะได้เยอะเนาะ
ที่ แปดคนปลูก
เดี๋ยวนี้ถ่าย
ปลูกผัก แต่ว่าเปิดน้ำเลยว่าผมน้ำ
เอา ก่อน
เออใส่ไปอะไรก็ได้ใส่ไป หมดต้องคุยคนอยู่แล้ว
ลุงครับ เดี๋ยวลุงช่วยอธิบายตั้งแต่แรกเลยว่าใส่อะไรไปบ้างนะ
นี่ ปุ๋ยหมักขั้นตอนนะ
ครับ
คือใบไม้เนี่ย ชาวบ้านมาช่วยเก็บรวมมาให้ ส่วนหนึ่ง แล้วก็มาใส่ข้างที่เราเตรียมทำมาเนี่ยไปให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็เราก็ตั้งเป็นกลุ่ม เสร็จแล้วก็มาช่วยกันทำคือใบไม้พรมน้ำให้ชุ่ม แล้วก็เอาสารพอดอน เป็นสารย่อยสลาย
มันจะต้องใส่น้ำก่อน
ใส่น้ำคนประมาณสิบนาทีแล้วก็ราดให้ทั่วเสร็จแล้วก็จะใส่ ขี้เถ้าดำขี้เถ้าลงสีน่ะขี้เถ้าดำแล้วก็ ลำ แกบดำแล้วก็มูลงัว จะทำความร้อนขึ้นมาให้ละอุ พอประมาณอาทิตย์ปกติเขาจะคนไวแต่ผมให้อาทิตย์นึงเขาค่อยเขากลับไปเรื่อยกลับแล้วความร้อนเนี่ยจะทำให้ปวดไว ขั้นตอนก็มีเท่านี้แล้วก็เสร็จแล้วก็พอหายร้อนใช่เสร็จก่อนเราใช้ อันนี้คือขั้นตอน ที่ไป
พอพอได้เวลาก็ผสมน้ำอ่ะหรือว่า
ไม่ต้องผสมเลยไปใส่ก้น
ใส่ต้นไม้ได้ครับ
อย่างที่ทำทั่วไป มันแทนแทนแทนปุ๋ยปุ๋ยเคมี ใส่ได้เลย พอพวกนี้มันก็งามอยู่แล้วที่ทำไก่แก่พี่งัวลำขี้เถ้าดำพอใบไม้ป่นขึ้นเพิ่ม
อย่างบล็อกบล็อกนี้นี่ใช้ใช้บริเวณได้ประมาณกี่ไร่ครับ
บล็อกเนี่ยถ้าเต็มบล็อกเนี่ย ก็คำนวณดูนะ ประมาณประมาณห้าไร่ถ้าเต็มนี่เลยนะ
แต่ถ้าขนาดนี้ได้สัก
ขนาดนี้ก็ประมาณสองไร่
สองไร่
ช่วงที่ทำอยู่เนี่ยประมาณสองไร่
ช่องละสองไร่
ประมาณสองไร่
แต่ถ้าเต็มช่องจริงๆก็ห้าไร่
ห้าไร่เต็มเนี่ยนะอย่างนี้เลยทีนี้เราขั้นตอนทดลองเราทำ จากทำชุ่มแล้วเราทดเดี๋ยวมันนั่นอีก มันไหลไม่ไปไหนเสียเดี๋ยวคือมันมันดูดลงหมด มันดูดลงหมด
ไม่มีไอ้นี่กัดเนาะ
ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา
ถ้าเขาต้องการทราบไอ้ ต้นทุนราคาอะไรยังไงเดี๋ยวผมโทร
ได้ได้ไม่เป็นไร มันขึ้นอยู่กับราคาของราคาของที่ทางทางร้านเขาจำหน่ายแต่เมื่อนี้ ทางกศนเขาเขาช่วยมา ต่อยอดให้กศนเขาเขาจัดซื้อ เขาจัดซื้ออุปกรณ์เป็น แค่วที่เป็นลำที่เท่าดำที่งัว ที่ไก่ใช่ไหมเขาเลยจัด
สองลาดมาเลย
จัดอุปกรณ์ทั้งหมดช่วยต่อยอดให้ปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นต้องขอขอบคุณกศน ที่ช่วยที่ต่อเออไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากันไปเรื่อยๆ
อันนี้ทำไมมันอย่างนี้
ดีบานๆเดี๋ยว
ยังยังนี่ผักสดจะทำได้น้ำยาเลยได้ก็มาหมัก
ตอนนั้นที่เราหมักเอาอะไรผักที่เขาสั้นไม่ได้หมักผักหมักใส่ในถังอะ
ใช่ของไอ้ขยะ ใบมะม่วงมะม่วง ลาด
ราดไปย่อยสลายก่อนแล้วก็ ที่ข้าว
ผู้ใหญ่กล้วยพันธุ์พันธุ์อะไรเนี่ย
กล้วยตานี
กล้วยตานีนั่นแหละนั่นนะ กลางคืนออกมาเห็นมั้งเนี่ย มานั่นแหละมา ตัวจริงเป็นๆเลยนะ
ย่อยสลาย
ลุงเล็กน้ำอะไรอ่ะ แม่หกลูก น้ำผสมอะไรอะคะตัวนั้น สารพอดอใช่ไหมคะ
จะผสมราดลงไปนี้ก่อนเพื่อย่อย วิธีการย่อยสลายของของใบไม้
เขาเรียกอะไรอ่ะ
เขาเรียกพอดอ
หน้าค่ะอาจารย์
เออสารเร่งพอซุปเปอร์พอดอหนึ่ง สำหรับผลิตปุ๋ยหมักหนึ่งตัน กรม ผลิตโดยกรมพัฒนาที่ดินที่เจ็ดเขาเขาจะช่วยชาวบ้าน ตลอดเขามาให้ผมตลอดเพราะว่ามันได้ประโยชน์อันนี้จะทำให้ดินดี ต้นไม้งาม
ครับ
อันนี้นะทำให้ชาวบ้านประหยัดค่าใช้จ่าย ถึงต้องทำ มาเทใส่เลยนี่ราดเลยจะได้อยู่ เท เทได้ไม่เอานั่นห้องน้ำมาเทอย่าให้อย่าให้ลูก
อันนั้นกี่ซองอ่ะ
เดี๋ยวใส่น้ำเต็มเลย ใส่ได้สิบลิตร ถึงเวลา ย่อยสลาย
ขอโทษนะจ๊ะ
ผู้ใหญ่กล้วยพันธุ์พันธุ์อะไรเนี่ย
กล้วยตานี
กล้วยตานีนั่นแหละนะ กลางคืนออกมาเห็นมั้งคนเนี่ย มานั่นแหละมา ตัวจริงเป็นๆเลยนะ
ย่อยสลายล่ะ
ออกมานะผู้ใหญ่
มันถึงก้นน่ะนะ
ลุงเล็กน้ำอะไรอ่ะ แม่หกลูก น้ำผสมอะไรอะคะตัวนั้น สารพอดอใช่ไหมคะ
พอดอเนี้ยพอดอสอง สำหรับทำปุ๋ยหมัก สำหรับผลิตปุ๋ยหมัก ตัวนี้มันจะได้ตันหนึ่งเลยนะซองแต่เราใส่มากหน่อยซองตันหนึ่งมันจะได้มากหน่อยเออมันจะได้ย่อยสลายไวหน่อยมันครั้งแรกอะเดี๋ยวทีหลังค่อย ของเรามีเองอะมีเยอะ
ดอหนึ่ง
ให้เราหลังเรามีเยอะใส่เลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาขี้เถ้าเอาแกบดำลงก่อน แล้วก็พวกแกบแล้วก็กบตามหลัง ถึงแม้มันร้อนลง แล้วตัวนี้มันจะย่อยง่าย
แหมรู้สึก
นี่หนึ่งก่อนหนึ่งก่อนนี่
รู้สึกขนาดจังเลยนะพอพอดอหนึ่งพอดอสองดิ
ทำไรอ่ะ
รู้สึก
เนี่ยอย่าเรียกตัวท้ายตัวเดียวนะ
หนูหนูหนูไม่หนูก็เรียกพอไปด้วยแล้วไง
แค่ไปมันจะได้ จะได้โรยนะมันจะได้เกิดความร้อนในไว
มันต้องหาอะไรตากลาดหรือเปล่า
สาดเลย
ตากไม่พอเลย เอา
แตกไปแล้ว แตก
หาอะไรก็ใส่ตักลาด
เต็มอาจารย์จะเต็มไหม
หยุดไปก่อนนะ
ครับ
หยุดไปก่อนนะ
ใช้ฝักบัวที่ไปเรียนน่ะก็ใช้ฝักบัว
บัวแตก
เกียร์ไม่เรียบร้อย
มีได้สิบเอ็ดนาทีอะ
ไม่บอกเลยที่บ้านมีอันเล็กด้วย
รีบไปเอามา
บ้านอยู่ไกลไหมคะ
มีแต่แตก
วิ่งไป
ไม่ได้แล้วนะแตกไปแล้ว
ครับ
เนี่ยกระบอกนั่นก็แตก
เออไปเอามา ทำถ้าแตกไปแล้ว แล้วต่อไปเนี้ยเงาฟาร์มที่เสียทิ้งอ่ะ
ผู้ใหญ่ไม่เอาเงินเดือนซื้อสักครึ่งเดือนเนี่ย
ซื้อมาหลายๆอันหน่อย
จะได้ไปทิ้งไง
ครับ
ไปดูเข้ามาหน้าใช้
แพงนะร้อยกว่าบาทตอนนี้
ใต้เตียงก็หยุดไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวเวลาแกผสม
ต้นยังเขียวปีเลย ไม่ไม่เฉือนอะไร สวยเดี๋ยวก็
ไม่ต้องตัดเลยให้มัน
ใบหนาเราใช้ไปทำใบสี
เขาจะเอาไว้ถึงดินนะปีปีอ่ะ
เลขได้แล้วแต่สองปี
ได้ ร่นน้ำแคบเข้าไป
มันไม่มีหวี
แล้วกินอร่อยด้วยนะกล้วยร้อยหวีอ่ะ น้อยกินอร่อย
ไม่ไม่ใช่ของก็กินแค่ร้อยที่ไหน
นี่กล้วยตานี
โอเค